สวัสดีจ้า ป้าอำพรสวัสดีเด้อจ้าเด้อ ชาวไทยชาวฝรั่งทั่วโลกจักรวาล <laughs> เห็นหมู่บ้านข้างหลังป้าบ่ เนี่ยมันอยู่รอบเขาเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะเห็น หมู่บ้านตลอด ไปอยู่หม่องใดก็แล้วแต่ เออย่างตามซอย พาเที่ยวตามซอย คิดว่าอากาศ อากาศโอ้ยอืมต้องจังเสีย อุ่นไว้ ขนาดอุ่นนะป้าก็ยังว่าป้าใส่ใส่บ่หนามากนะนี่อืม รักษาสุขภาพกันเด้อจ้ะเด้อ น่าเป็นห่วงสถานการณ์ตอนนี้เนาะ ภาวนาเอาใจซอยกันเนาะจ้ะเนาะทั่วโลก ให้ผ่านพ้นไปพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีงานเฮ็ดตอนนี้ถือว่าโชคดีหลายๆเด้อจ้ะเด้ออืม ให้จับไว้มั่นคงไว้เด้อ อืม เสียงนกเขา เสียงนกเขาทักทาย พาขึ้นย่างรอบตามซอย อืมเอา เอาหมุน <laughs> ให้เห็นความงามของหมู่บ้าน ป้าน่ะมักย่างตามซอกตามซอย ตามหมู่บ้าน เบิงมักเบิง ว่าเขามีดอกมงดอกไม้มันเป็นตาฮักคือหยังนี่ มันม่วนดีข่อยว่าป้า มาเว้าอันนี้ให้ฟัง อืม เรื่องเงินซอยเหลือนี่ล่ะจ้ะอืม ป้ามีไผเปิดร้านนวดบ่อยู่อัน เนี่ย เงินซอยเหลือเนาะอยู่ เยอรมันเนี่ย ร้านนวดที่ ถูกปิดบางเขตก็ได้นวดแน่บางเขตก็ถูกปิดแน่ ส่วนเขตป้านี่ <laughs> เปิดเดือน เดือนใดอะเดือนที่แล้วบ่ก่อนเดือนเมษาน่ะนะ สองอาทิตย์ ก็สั่งปิดอีกอ้าว สั่งปิดก็ปิดตามเพิ่นบอก ป้า สิมาเว้าเรื่องว่าเงินซอยเหลือเนาะป้าได้ตั้งแต่ ได้เดือนเดียวได้เดือน November ป้าได้เดือน November เดือนเดียว เพราะว่าเฮ็ดเองบ่ได้ให้คนเฮ็ดภาษีเฮ็ดให้ เดือนต่อมาก็คือเดือนธันวา ธันวามกรากุมภามีนา เมษาห้าเดือนก็เดือนนี้นี่เข้าเดือนนี้ป้าบ่ทันได้เงินเลย ป้าบ่ทันได้เงินช่วยเหลือเด้จ้ะ มีผู้ใดได้ยังบางคนอยู่นี่เพิ่นก็บ่ทันได้ เข้ามาปีนี้บางคนก็ร่วมแต่ได้บางคนก็บ่ทันได้ ส่วนมากก็สิบ่ทันได้ละหลายอะ เพราะว่ามันหลายเดือนเด้ล่ะ มันเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นี่ ก็เลยบ่ฮู้ว่าจักสิคิดกันจั่งใดนั่นน่ะ เออ คนเฮ็ดภาษีก็ต้องพึ่งเขาหั่นล่ะ เฮ็ดก็คือโดนแต่เฮ็ด ก็ถามอยู่เด้ล่ะ ปัดโทรมาอยู่ปัดจั่งใดก็เงียบไปอีก อ่า ก็ว่าสิโทรมาปัดเงียบไปอีกแล้ว แต่บ่เฮ็ด สิเฮ็ดเอง เพราะว่ามันมาจ่ายบ่ไหวดอกจ้ะ มันจ่ายเองทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน มันสิเป็นทุนใดมาจ่ายเนาะ บ่ได้มาตรามงตรามาหยังทั้งนั้นแหละ มาเว้าสู่กันฟัง เพราะว่ามันความจริงเนาะ ร้านนวดไทยนี่มันเปิดบ่ได้แล้วก็ร้าน ร้านสักยันต์ร้านเฮ็ดเล็บนี่พี่น้อง เฮ็ดเล็บส่วนมากก็สิเป็นเวียดนาม แต่ว่าคอสเมติกเปิดได้เด้ล่ะ อ่า งงบ่ ลูกค้าก็ ก็สงสัยอยู่ เอาเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น เธอคือเปิดบ่ได้ ก็บ่เข้าใจคือกันเนาะ ก็โทรไปถามเขาอยู่ เขาก็บอกว่าบ่ทันได้เปิด ก็บอกว่าปิดก็คือปิดว่าซั่นว่า เออ เพราะว่า เอ่อ ร้านหมู่น่ะเขามาตรวจ จะไปแอบเฮ็ดเด้อ แอบเฮ็ดแอบนวดก็บ่ได้เด้อ เขามาตรวจเด้อ จนเขาหัว ที่นี่แล้วก็สิเป็นเรื่องใหญ่เลย อืม ปรับพร้อมเด้บาดนี้ บ่แม่นหยังดอก ที่มาเว้าสู่กันฟังนี่ เพราะว่า <coughs> เพราะว่าเงินมันขึ้น เงินขึ้นแล้วก็บ่มีเงินส่งเด้อ <laughs> รับรู้ไว้เด้อจ้ะ ก็อยากส่งอยากให้ใช้อยู่ดอกคนทางบ้านก็ได้เนาะ แต่ว่างานก็บ่ทันได้เฮ็ดนี่ติ เพิ่นก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องจ่ายน่ะจ้ะ ที่มาเว้าบอก ก็คือส่วนนี้ล่ะ คือว่ามันบ่ทันได้ได้เงินช่วยเหลือ แล้วก็สิมาควักทุนอยู่ตลอดตลอด คือฝากบอกทางบ้าน ว่ามันเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เงินก็ขึ้น แต่ว่ามันบ่มีเงินส่งเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนล่ะป้าว่า <laughs> มันก็อยากส่งอยาก โอ้ย ผู้ใดก็ โอ้ย เงินขึ้น เงินขึ้น แต่ว่ามันเฮ็ดงานบ่ได้ติ ส่วนมากก็สิพากันนวดเนาะ ส่วนน้อยสิได้เฮ็ดโรงงาน คนไทยมาอยู่นี่น่ะนะ อ่า ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเรียนสิได้เฮ็ดงาน โรงงานมันก็ดีไปอย่างหนึ่งมันก็กู้ได้เนาะฉันมีเงินเดือนธนาคารเขาก็ให้กู้พี่น้องมันก็บ่ยากดอกแต่ว่าฉันน่ะบ่มีเงินเดือนบ่ได้เฮ็ด งานจั่งซั้นสิไปเอาหยังล่ะไปกู้เอออายุก็หลาย เขาก็ต้อง คิดคือกันล่ะธนาคารก็ได้บ่แม่นว่า เออ นั่นล่ะมาเว้าให้ฟัง เนาะจักยามใดบุนี่สิได้เปิดแล้วก็บ่ทันได้รู้พร้อมนะนี่ว่ายามใดสิได้เปิดเนี่ยวัคซีนก็ วัคซีนก็ได้ฉีดบ่ทันได้ทั่วถึงเลยจังป่านี่หมอบอกหมอบ้านบอกให้ เดือนหน้าเดือนหน้าโทรมา อีกเด้อว่าซั่นว่าอ่า จังสิพุ่นล่ะจังสิได้รู้ว่าสิได้ฉีดยามใด ตอนนี้ก็ยุ่งซี่แล้วนี่อืม บ่ได้เฮ็ดแล้วงานการ <laughs> ย่างป่าเฮ็ด YouTube อยู่นี่แล้วม่วนอยู่นี่แล้วเออ ผู้ใดได้ เงินแล้วก็ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้ะเด้อฉันเปิดร้านนวดร้านหยังนำกัน อยู่เขตใดป้านี่อยู่เขตเลยแฟรงก์เฟิร์ตมานี่ เขตเอ่อนอร์ทไรเวสต์ฟาลมาทางนี่จ้ะอ่าอยู่ ฉันเป็นเมืองใหญ่ๆก็สิเป็นพวก เอ่อกีเซนนะกีเซนแล้วก็เวสลาแล้วก็มา ซีเกนมาทางนี่จ้ะอ่า เลยจากแฟรงก์เฟิร์ตก็บ่ไกลหรอกมั้งประมาณร้อยกว่ากิโล ประมาณนี้ละจ้ะอยู่เขตฝั่งนี้ มาบอกมาเว้าสู่กันฟังสิได้ฮู้สิได้รับทราบเนาะ ว่าเป็นจังไดอยู่ทางนี่ จังซี่ล่ะ <laughs> ป้าก็มาเว้าบอกให้รับรู้กันไป อืมสิบ่ได้ถามกันดุเนาะ สิได้ฮู้ว่าเออเป็นจังซั่นจังซี่ มันอยากสิส่งให้ใจสิขาดนั่นล่ะเงินน่ะนะ อืมแต่มันมีมันบ่ยากเนาะจ้ะแต่มันเฮ็ดงานบ่ได้นี่ติละแถมเงินก็ขึ้นนะ โอ้ยสะออนกันจนน่ะเงินขึ้นนะรุ่น <laughs> โอ้ย พี่น้องเนาะ จังใดก็ขอให้สุขภาพทุกคนแข็งแรงนะไว้ดีที่สุดเนาะเพื่อได้เฮ็ดงานเฮ็ดการต่อไป ป้าก็มาเว้าสู่ฟังซ้ำนี่ล่ะจ้ะเนาะ <laughs> ไป ได้เข้าใจกันเด้อ แต่สิมาเว้าให้ฟังใหม่อีกว่าเป็นจังใดได้เงินคือยัง <laughs> สวัสดีจ้า ย่าง
ผลดีในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเห็นแสงสีหรืออะไรนะครับ ผลดีก็คือมีความสุขเบิกบาน
พาเที่ยวรอบเมืองแล้วจ้าแซ่บ
มีจิตที่โลภโกรธหลงน้อย
<laughs>
มีจิตที่ละความทุกข์ได้เร็ว
ยิ้มหวาน
นี่คือผล
มาฝากแล้วสุขภาพจิตใจสิได้แข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ
อันเกิดจากการป
ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันเด้อจ้ะเด้อมีหยังค่อยๆเว้ากัน ขอให้ผ่านพ้น ช่วงนี้ไปเดียวกันเนาะจ้ะเนาะป้าก็รอคอยคือกัน เมื่อใดสิได้เปิดร้าน เงินก็ขึ้น <laughs> พี่น้องเอ้ยเงินก็ขึ้นเนี่ยบ่มีเงินส่งโอ้ยเนาะ ทรมานใจเนาะ <laughs> ขอให้ได้เฮ็ดงานเร็วๆเนาะจ้ะเนาะภาวนา ป้าสิจบคลิปนี้ซ้ำนี้เด้อจ้ะเด้อป้าสิไปหาเฮ็ดหยังกินก่อน บ๊ายบาย คลิปนี้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะสบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามป้าพรคนงาม <laughs> สินำไปทุกบ้านละจ้ะแต่ว่าไปเร็วก็จังว่านั่นแล้วเนาะจ้ะเนาะค่อยๆไป <laughs> สิได้อยู่นำกันโดนๆ ไปพี่น้องสบายดีทุกคนอากาศก็เย็นมื้อนี้บ๊ายบายอีกรอบ หวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดี